ในช่วงเวลาที่ยังเด็กผมมักถูกเตือนอยู่สองเรื่องว่าในคืนวันพระและก่อนวันพระนั้นไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านตั้งแต่ช่วงเวลาเย็นเป็นต้นไปซึ่งตอนนั้นยังเด็กก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พอโตขึ้นมากว่านั้นอีกสักหน่อยยังงงว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้คิดมากอีกทั้งเป็นเด็กที่ไม่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเลยไม่มีปัญหาอะไร กับอีกเรื่องห้ามเล่นซ่อนหาเวลากลางคืนเพราะจะมีบางสิ่งหรือที่เรียกว่าผีจะมาเล่นด้วย และจะมาบังทางไม่ให้เราเห็นคนอื่นๆและคนอื่นๆก็จะไม่เห็นเรา ในตอนเด็กก็เชื่อเป็นตุเป็นตะว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะความเชื่อเหล่านี้ก็ยังคงมีอยู่ในต่างจังหวัดผ่านประสบการณ์ต่างๆของผู้เฒ่าผู้แก่ และหลายๆสิ่งซึ่งสามารถหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้แล้วแต่ก็มีบางอย่างที่เป็นข้อที่ต้องพิสูจน์กันต่อไป พอโตขึ้นมาในช่วงวัยรุ่น เป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นหรือเริ่มที่จะไม่ค่อยเชื่อฟังคำของพ่อและแม่หรือผู้เฒ่าผู้แก่ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปและสนใจคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น ต้องย้อนกลับไปในช่วงชีวิตวัยที่อาศัยอยู่ในแถบและในถิ่นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของประเทศไทยแม้จะไม่ไกลจากปัจจุบันนี้มากแต่ความแตกต่างในช่วงไม่กี่ปีมานี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดอยู่เหมือนกัน เป็นคืนฤดูร้อนที่เงียบเนื่องจากนักศึกษาส่วนใหญ่กลับบ้านช่วงปิดเทอมก่อนซัมเมอร์แม้จะหยุดไม่ยาวมากนัก นักศึกษาส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะกลับบ้านมากกว่าอยู่ภายในมหาวิทยาลัยต่อจึงทำให้มหาวิทยาลัยเงียบลงอย่างถนัดตา เป็นทั้งภายในมหาวิทยาลัยเองและบริเวณรอบๆด้วยเช่นกัน มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้เช่าบ้านอาศัยอยู่ร่วมกันบ้านที่เช่าอยู่นั้นอยู่ไม่ไกลจากรั้วมหาวิทยาลัยเท่าไหร่แต่ระยะทางที่คดไปมาเลยทำให้รู้สึกว่าอยู่ไกลพอสมควร ถนนทางเข้าบ้านที่เช่านั้นเป็นถนนคอนกรีตแต่ไหล่ทางทั้งสองข้างนั้นกลับไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างถึงมีแต่ต้นไม้บ้านสักหลังก็ไม่ได้ปลูกอยู่ติดกัน ห่างกันพอสมควรที่ปลูกอยู่ไกลกันเนื่องด้วยพิษเศรษฐกิจตอนปี 40 เลยทำให้ที่แถบนี้ เลยเว้นจากการพัฒนาต่อ บ้านที่พวกผมเช่าหลังนี้เป็นบ้านที่เหล่าเศรษฐีเขาเก็งกำไรไว้ แต่เกิดวิกฤต 40 ก่อนเลยทำให้หลายๆหลังยังไม่มีคนมาซื้อ หรือซื้อไว้ยังไม่เข้ามาอยู่ เพราะไม่มีเงินซื้อของเข้ามาอยู่ในบ้านหลายๆหลังได้ ผมและเพื่อนๆเป็นเด็กต่างจังหวัดที่บ้านพอมีฐานะบ้าง แต่ก็ไม่ได้รวยอู้ฟู่ที่จะซื้ออะไรที่เกินความจำเป็นได้นัก แค่พออยู่พอกิน การมีรถจักรยานยนต์จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับการเดินทาง ที่จะเข้าออกบ้านเช่าหลังนี้ คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดที่ไร้ลมพัด และไร้เสียงแมลงกรีดร้องใดๆ ซึ่งต้องถือเป็นเรื่องที่แปลกมาก ในตอนนั้นแต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าแปลกยังไง เนื่องด้วยประสบการณ์เรื่องผียังน้อยนิด บวกกับเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า เลยทำให้ไม่คิดว่าจะมีอะไรที่กำลังจะมา คิดเพียงแค่ว่าผิดปกตินิดหน่อยเท่านั้นเอง ลืมบอกไปว่าได้เช่าบ้านอยู่กับเพื่อน4 คน เป็นเพื่อนสนิทที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน มีนก ไม้ โจ และผม ที่ออกมาเช่าบ้านเพราะไม่ชอบกฎเกณฑ์ของหอ และค่าไฟที่ค่อนข้างแพง รวมๆแล้วถ้าเช่ากัน4 คนแบบนี้ หารกันก็จะประหยัดมากกว่า อยู่ๆคืนนั้นทุกๆอย่างก็ช่างเป็นใจเหลือเกิน เริ่มจากอินเทอร์เน็ตที่เล่นได้ในช่วงเย็นกลับไม่มีสัญญาณ สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่ดีเท่าตอนนี้ แล้วอย่าพูดถึง 4G เลยตอนนั้น แค่ 2G ให้มันชัดก็ดีแล้ว โทรไปหาศูนย์ก็บอกว่าสายล้ม ช่างกำลังแก้ไขอยู่ ไม่สามารถบอกเวลาแก้ไขเสร็จได้ อันนี้ก็เซ็งแล้วรอบหนึ่ง รายการทีวีก็มีแต่รายการที่น่าเบื่อ อันนี้ก็เซ็งอีกรอบ ไอ้เพื่อน3ตัวดีเห็นว่าคืนนี้ไม่มีลม บวกกับอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำอะไรจึงชวนไปตีแบด ตีที่นอกบ้าน อาจเป็นเพราะว่าพวกมันเพิ่งรู้ว่า ผมเพิ่งผ่านประสบการณ์เห็นผีในมอมา พวกมันกลัวผมเห็นอีก แต่ในความคิดของผม พวกมันนั้นล่ะกลัวผีเลยไม่กล้าเข้าไปในมอ ช่วงนั้นเวลาหัวค่ำประมาณ 1-2 ทุ่มนี้ละมั้ง ก็พากันยกโขยงกันออกมาที่หน้าบ้าน เปิดไฟทุกดวงตรงหน้าบ้าน เพื่อให้แสงสว่างพอที่จะได้มองเห็นลูกแบดสีขาวอันเล็กได้อย่างชัดเจน ไอ้นกกับไม้ อยู่ทีมเดียวกัน ผมอยู่กับไอ้โจ หลังจากกันเขตแดนเสร็จ ไม่ยากครับ เอาบล็อกคอนกรีตนี่แหละครับ เป็นตัวแบ่งเขต พอเริ่มตีแบดกันได้สักพัก ช่วงเวลาสนุกสนานก็ผ่านไปเรื่อยมา จนถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ เนื่องจากตรงข้ามบ้านที่เช่าอยู่นั้นเป็นที่เปล่า ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง มีแต่โรงเก็บรถเก่าๆเก็บรถไว้1คัน ของคนข้างบ้านที่ไม่ค่อยจะมาอยู่เท่าไหร่ นานๆก็จะเห็นมาที ซึ่งโรงเก็บรถนั้นก็ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว และริมรั้วมีต้นกล้วย ผมก็เริ่มสังเกตเห็นใบกล้วยเริ่มไหวไปมา ในนาทีแรกคิดว่าเป็นลมพัดธรรมดาเลยไม่สนใจอะไร ก็ตีแบดเล่นต่ออย่างสนุกสนานพร้อมเสียงดังของกลุ่มเด็กหนุ่ม ไอหมาบ้านถัดไปก็เริ่มส่งเสียงเห่า เห่าแบบไม่หยุด จนเจ้าของมันก็ออกมาสั่งให้มันหยุดมันก็ไม่หยุด เลยกลับเข้าไปในบ้านเอาขนมมาล่อมันให้มันหยุดเห่า เพราะเกรงใจคนละแวกบ้าน ซึ่งมันก็หยุดเห่าลงจริงๆในทันใดนั้น เหมือนเขาจะเห็นอะไรบางอย่าง ก็รีบลากหมากลับเข้าไปในบ้านให้มันผิดสังเกต เหมือนมีอะไรก็ไม่รู้ดลใจให้สังเกตที่ใบกล้วยนั้นอีกครั้ง ถ้าในเวลาปกติเวลาที่ลมพัดต้นไม้ทั้งต้นรวมถึงใบทั้งหมดมันสั่นไหวไปตามแรงลม แต่ในเวลานี้มีเพียงใบกล้วยใบเดียวที่สั่น ผมเองเริ่มผิดสังเกตบ้าง แต่ยังไม่ได้สนใจอะไร เนื่องจากห่างหายการเห็นผีมาสักพักใหญ่ ก็ตีแบดกับเพื่อนต่อ ซึ่งด้านที่ผมตีนั้นหันหน้าเข้ากับต้นกล้วยพอดี ขณะที่ตีเบาๆ แต่ลูกนั้นกลับดันไกลถึงบริเวณต้นกล้วย แต่มันก็ไม่ได้ไกลมาก ประมาณ6 เมตรมั้ง ผมก็เริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีแล้ว เหมือนเห็นภาพทับซ้อนกัน ขณะที่ไอ้ไม้ก้มลงเก็บลูกแบดในจังหวะที่กำลังก้มลงนั้น แม้จะไม่กี่วินาที ร่างสีดำๆสูงประมาณ2 เมตร แขนยาวถึงพื้น ขาเล็กลีบบาง สายตาที่เขามองไปยังลูกแบดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองผม เหมือนสายตาประสานกัน เมื่อสายตาประสานกัน เป็นการบ่งบอกแล้วว่าคุณเห็นผม และผมก็เห็นคุณ เหงื่อที่ออกเยอะอยู่แล้ว เริ่มที่จะออกมากขึ้น จนไอ้โจแซวว่า ทำไมเหงื่อออกเยอะจังวะ อยากตอบมันไปว่าลองมาเห็นแบบกูดิ แต่ก็ตอบไม่ได้ ไอเรานี้สิรู้ว่าฝ่ายนั้นมันรู้ว่าเราเองก็เห็นมันแล้ว แต่กลัวไอ้สามตัวนี้ ถ้าทั้งสามวิ่งเข้าบ้านหมดก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าวิ่งไปคนละทิศละทางเรื่องมันจะไม่น่าที่จะจบง่ายๆ การที่จะบอกว่าเห็นอะไรอยู่ พวกมันคงจะไม่เชื่อ กว่าจะอธิบายอะไรหลายๆอย่าง เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้าย เลยตัดบทว่า ไม่ค่อยมีลมนี่หว่า เหงื่อก็ต้องออกเยอะดิ แล้วกูก็เหนื่อยแล้วด้วย เลิกเลยได้เปล่าวะ ไอ้ไม้อยู่ไกลสุดกลับตะโกนกลับมา อ่อนว่ะ เออ กูอ่อน ในจังหวะนั้นร่างที่สูงประมาณ2 เมตรนั้น มือหนึ่งดึงใบกล้วยอยู่ ส่วนเท้าก็ได้แตะ ลูกแบดที่เพิ่งตีไปกลิ้งออกมานิดหน่อย ไอ้ไม้มันนึกว่าลม เลยตามเก็บอีก ส่วนผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมาดีแน่นอน ได้แต่ยืนขาแข็ง สติแทบหลุด ไม่เคยเจอเห็นพวกนี้ขยับตัวมาก่อน เพราะก่อนหน้านั้นจะเห็นแค่วิสองวิก็หายไปแล้ว พอไอ้ไม้เก็บเสร็จพร้อมกลับมาประจำที่ ร่างนั้นก็หายไป เลยบอกกลุ่มเพื่อนว่าเหนื่อยแล้วอยากอาบน้ำแล้วด้วย เพื่อเน็ตมันมาแล้วเข้าบ้านเถอะ ส่วนไอ้เพื่อนๆทั้งหลาย พวกมันยังบอกว่ายังไม่เหนื่อยเลย อย่าอ่อนดีวะ ตอนนั้นตอบเลยว่าเออ กูอ่อน ถ้ามาเห็นแบบกูเนี่ย อยากรู้ว่าจะอ่อนหรือเปล่า มันเลยขออีก10ลูก พวกมันคนอื่นๆก็ขอด้วย ตอนนั้นด้วยเหตุอะไรไม่รู้ เลยไปกับพวกมัน อาจจะเป็นเพราะว่าร่างนั้นหายไปแล้ว เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วละมั้ง ไว้พอรุ่งเช้าค่อยไปตักบาตรน่าจะโอเคเหมือนครั้งก่อนๆ พวกมันก็โอเคเริ่มนับลูกแรก คุณผู้ชายร่างสีดำร่างนั้นก็กลับมาอีกครั้งและมองมาที่พวกผม ในขณะที่เกมเริ่มไปเรื่อยๆใกล้จะจบ เงาดำๆอีกเงาก็กระโดดขึ้นมาหลังโรงรถ ลมเริ่มพัดมาจากทุกที่ทุกทาง จากลมเบาๆที่ยังพอตีแบตต่อไปได้ พออีกลูกสามสุดท้าย ไอ้โจที่อยู่ข้างผมกลับเริ่มทำตาลุกลี้ลุกลน บอกขอเพื่อนๆที่เหลือว่ากลับเข้าบ้านเถอะ ไอ้สองตัวที่เหลือบอกว่า งั้นขออีกลูกละกัน แต่ลูกแบดเจ้ากรรมดันตกไปข้างหลังผมที่ไกลไปสักหน่อย พวกมันเลยใช้ผมให้ไปเก็บลูกแบด พอผมเดินเท่านั้นล่ะ กลิ่นอันไม่ค่อยเสน่หากลับลอยมากระทบจมูกเข้าอย่างจัง แต่ต้องรีบเพราะอยากให้มันจบลงเร็วๆเช่นกัน ตอนที่ก้มลงไปเก็บลูกนั้น สายตาก็ดีเหลือเกินที่ไปเห็นเท้าสีดำๆที่ห่างออกไปข้างหน้าผมประมาณ1 เมตร พร้อมกำลังที่จะก้าวมายังผม เลยหลับตาแล้วรีบเก็บลูกขนไก่ พอหันหลังกลับเท่านั้น ยังไม่ทันจะลืมตาเลยด้วยซ้ำ หมาเริ่มหอนจาก1เป็น2 แล้วค่อยไปเรื่อยๆ จนทั่วบริเวณนั้นทั้งหมด อะไรทำให้จังหวะดีแบบนี้ พอลืมตาขึ้นมาดูถึงกับเข่าอ่อน เพราะมีอีกเงามายืนใต้เสาไฟข้างฝั่งขวามือ ที่ไม่ห่างจากที่พวกผมกำลังตีแบดอยู่ แม้จะไม่สูงเท่าเงาแรก แต่ก็อยู่ในชุดขาว ผมยาว ตาสีแดง เห็นได้ชัดเจนกว่าครั้งที่ผ่านมา ตัวผมเองก็คิดอะไรไม่ออกแล้ว รู้อย่างเดียว ต้องกลับเข้าบ้านให้เร็วที่สุด เพื่อนก็ไม่สนใจแล้วในตอนนั้น วิ่งแบบสุดชีวิตเข้าไปในบ้านเลย พอเพื่อนเห็นว่าผมแปลกๆไปเลยรีบวิ่งกลับเข้ามาในบ้านตามไม่รู้ว่าฟ้าเป็นใจหรือโชคช่วยทุกคนวิ่งกลับเข้ามาอยู่ในบ้านก่อนที่เสียงหมาจะเห่าหอนทั่วทั้งบริเวณเมื่อเสียงสิ้นสุดลงผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงแล้วคิดว่าพวกเขาคงจะกลับไปที่ที่เขามาแล้วผมคิดผิดพอหันหลังกลับไปผมกับเพื่อนๆเห็นร่าง2 เมตรเดินมาจากฝั่งซ้ายชุดขาวอยู่ด้านขวาตรงเสาไฟที่เดิมส่วนร่างที่อยู่บนหลังคาโรงเก็บรถก็กระโดดลงมา พร้อมมาอยู่หน้าบ้านกันทั้ง3ร่างพร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมๆเบาๆก่อนที่จะหายไปทั้ง3ร่าง พวกผมทั้ง4คนต่างก็เห็นเหมือนกัน ในคืนนั้นทุกคนต่างไม่ยอมนอนห้องใครห้องมันนอนกองรวมกันอยู่ห้องผมก่อนที่จะตื่นเช้ามาใส่บาตรอย่าเรียกว่าตื่นเลยครับเรียกว่ายังไม่นอนดีกว่า